ใดคนหนึ่งขึ้นมาหรือไม่วันนี้ผู้สื่อข่าวไปสอบถามความคืบหน้าจากรองหัวหน้าพรรคหนึ่งในนั้นนะครับนั่นก็คือคุณชูศักดิ์ศิรินิลยอมรับเลยครับว่าหลังจากนี้มันจะต้องเป็นงานหนักของพรรคเพื่อไทยที่จะต้องพูดคุยกันภายในรวมไปถึง8พรรคจัดตั้งรัฐบาลและก็ตอนนี้ยังสรุปเลยไม่ได้นะครับว่าแนวทางของพรรคมันจะไปในทิศทางไหนซึ่งของพรรคเพื่อไทยมีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีมากถึง3คนนะครับหลังจากนี้แต่ละคนจะเสนอชื่อได้รอบเดียวแต่ยืนยันไม่มีแนวคิดที่จะผลักพรรคก้าวไกลเนี่ยออกไปเป็นฝ่ายค้านนะครับนายชูศักดิ์ยืนยันนะครับว่าจะยังคงจับมือกันอย่างเหนียวแน่นแล้วก็อาจจะต้องไปพูดคุยกับพรรคการเมืองอื่นเพิ่มเติมเพื่อรวบรวมคะแนนเสียงให้ได้เกิน376เสียงขึ้นไปไม่ว่าจะเป็นสวหรือว่าสสครับ
ฝากฝั่งของคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจบัญชีรายชื่อจากเพื่อไทยเช่นเดียวกันนะคะนักข่าวเลยไปถามเลยบอกว่าเอายังไงล่ะเพื่อไทยจะเสนอชื่อคุณเศรษฐาเลยไหมครั้งหน้า คุณสุริยะบอกว่าเดี๋ยวผู้บริหารพรรคต้องคุยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าจะดำเนินการอย่างไรเท่าที่ตนทราบก็ต้องคุยกับพรรคร่วมด้วยว่าหลังจากนี้จะเดินกันอย่างไรต่อไปด้วยนะคะคุณสุริยะบอกว่าทางพรรคร่วมยังไม่ได้นัดกันแต่คาดว่าหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคน่าจะคุยกันนักข่าวเลยถามต่อว่าเอ๊ะเมื่อที่ประชุมเห็นว่าการเสนอรายชื่อนายกรัฐมนตรีเป็นญัตติไม่สามารถเสนอชื่อซ้ำได้แล้วจะส่งผลต่อการเสนอชื่อแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยหรือเปล่า คุณสุริยะบอกว่าเมื่อมีการลงมติไปในลักษณะนั้นแล้วพรรคเพื่อไทยก็พยายามบอกว่ามันไม่น่าจะเป็นญัตติซ้ำแต่พอโหวตมาแล้วเดี๋ยวเพื่อไทยเนี่ยก็กังวลยอมรับเลยนะกังวลเหมือนกันเพราะหลังจากนี้มันต้องเป็นบรรทัดฐานต่อไปแล้วจะทำให้โหวตไม่ได้แล้วมองว่าครั้งต่อไปก็จะเป็นบรรทัดฐานเช่นนี้ไปเรื่อยๆนักข่าวบอกว่าอะพอมันเป็นบรรทัดฐานเนี่ยอย่างนี้กังวลใจหรือเปล่ากังวลไหมถ้ารอบหน้าเสนอชื่อคุณเศรษฐาครั้งแรกแล้วไม่ผ่าน แคนดิเดตคนที่สองก็ไม่ผ่านแล้วจะทำยังไงต่อคุณสุริยะบอกว่าตอนนี้ผู้บริหารพรรคต้องไปคุยกับสวเรื่องของการปรับกระบวนทัพการจัดตั้งรัฐบาลของ8พรรคจะต้องปรับหรือไม่ยังไงเพราะสวเองก็ยืนยันยืนกรานนะคะบอกว่าถ้าในสมการการตั้งรัฐบาลยังมีพรรคก้าวไกลอยู่ในนั้นจะไม่โหวตให้นายกรัฐมนตรีแน่นอนไม่ว่าจะมาจากเพื่อไทยก็ตามนะคะคุณสุริยะก็บอกว่าเดี๋ยวผู้บริหารคงต้องไปกำหนดท่าทีละค่ะแล้วก็ไปคุยกัน8พรรคร่วมก่อนว่าจะเอายังไงกันต่อหลังจากนี้เพื่อไทยเองอาจจะนัดหารือกันในวันพรุ่งนี้นะคะแต่ก็ไม่แน่ใจเช่นเดียวกันลองฟังดูค่ะ
คิดว่า ในขณะนี้เองทางด้านผู้บริหารพรรคก็ต้องไปพูดคุยกับทางสว
ค่ะ
ครับ
จะมีการปรับกระบวนทัพในส่วนการจัดตั้งรัฐบาล8พรรคไหมคะเพราะว่าในส่วนของสวเองก็ยืนกรานชัดเจนว่าถ้าหากมีก้าวไกลอยู่ในร่วมสมการเนี่ยก็จะไม่โหวตให้แม้ว่าเพื่อไทยจะเสนอคุณเศรษฐาหรือว่าเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล
ครับผมถึงบอกว่าตอนนี้ทาง ผู้บริหารพรรคเอง คงจะต้อง กำหนดท่าทีและจะไปคุยกับทาง8พรรคร่วมนะครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับอันนี้เราพูดกันตามหลักการนะครับถ้าพรรคอันดับหนึ่งอย่างก้าวไกลเนี่ยตั้งไม่ได้มันก็
ค่ะ
ลงมาอยู่ที่พรรคอันดับสองก็คือเพื่อไทยนะครับแล้วถ้ามองข้ามช็อตสมมุติว่าเพื่อไทยก็
ใช่
มันก็ติดนู่นติดนี่อีกแล้วเนี่ยนะครับมันก็ต้องถึงคิวพรรคอันดับ3หรือเปล่า
ค่ะ
นักข่าวก็เลยไปถามดักให้คุณผู้ชมเลยนะครับวันนี้ไปถามหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะครับ ย้ำนะคนนี้ก็เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะครับ
ค่ะ
นะก็เป็นแคนดิเดตก็คือคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะครับบอกว่าสถานการณ์หลังจากนี้ก็ยังขึ้นอยู่กับมติของ8พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลส่วนพรรคภูมิใจไทยจะขอทำตามกติกาหรือว่ามติของพรรคไปก่อนส่วนหากพรรคอันดับ2ยังผูกติดกับพรรคก้าวไกลก็จะไม่ร่วมด้วยใช่หรือไม่นายอนุทินก็ย้ำว่ามันเป็นไปตามที่แถลงเอาไว้แล้วเมื่อถามว่ามีโอกาสที่จะมาถึงแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคอันดับ3หรือไม่คำถามนี้คุณอนุทินไม่ตอบนะครับผู้สื่อข่าวก็เลยพยายามถามต่อว่าแล้วคุณอนุทินล่ะพร้อมหรือไม่คุณอนุทินก็ไม่ตอบครับเพียงทำท่าคล้ายๆกับแคะหูนะครับเหมือนกับส่งสัญญาณว่าเอ๊ะไม่ได้ยินพูดอะไรออกมากันแน่คุณผู้ชมครับทั้งนี้พรรคอันดับ2มาทาบทามร่วมจัดตั้งรัฐบาลภูมิใจไทยล่ะพร้อมเข้าร่วมหรือไม่สมมุติว่าเพื่อไทยเข้ามาทาบทามเนี่ยนะครับคุณอนุทินก็บอกว่ายังมีอีกหลายขั้นตอนหากพรรคเพื่อไทยมาทาบทามพรรคภูมิใจไทยจะมีเงื่อนไขอะไรหรือเปล่าคุณอนุทินก็ยังไม่ตอบนะครับบอกแค่ว่าไอแล้วก็เจ็บคอคุณผู้ชมครับ
ค่ะ